สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์สกูสุวรรณเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้ก็สนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องพี่แหละมาเกี่ยวข้าวหน้าใต้เนาะพี่น้องกะสิพาเลาะเบิ่งข้าวเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น คนงานเนาะพี่น้องคนงานที่สนุกจ้างอะไรพี่น้องเพราะว่า เพราะว่ามี เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้สนุกจ้างเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องแต่กะบ่แพงนะพี่น้องกะสนุกจ้างมือหนึ่งสี่สิบห้าพันเนาะพี่น้องเพราะว่าหน้าทงนี่ค่ะมันไกลเนาะพี่น้องสนุกก็เลยอยากให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง กะหลายคนอยู่พี่น้อง เขากะหลายอยู่แหละเขาเนาะกะทุ่งหนึ่งอะไรพี่น้อง แต่สนุกกะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ฮะสิแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องกะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวสุกนั่นแหละพี่น้องอันนั้นก็สิเป็นคนงานเนาะผู้ นี่ก็เป็นข้าวสุกเนาะพี่น้องกะผู้ กะลายเติบอยู่พี่น้องแต่ข้าวกะบ่ได้บางบ่ได้หนาดอกเนาะข้าวกะ บ่ได้หนาปานใดเนาะพี่น้อง แต่สนุกอยากให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ แล้วจักสิ คนงานกะ สิมาเกินกำหนดก็บ่จักพี่น้องเพราะว่า สนุกเอาเช้าคนเนาะถ้าเกินก็คือว่าอะไรพี่น้อง เพราะว่าคนงานมาหลายเนาะ อันนี้ก็คนงานเนาะพี่น้องสนุกจะได้สาวคนเขาจะหลังมาบักหลายๆเลยพี่น้องโเต็มอยู่มื้อนี้ก็ สนุกก็อยากให้มันแล้วเลยพี่น้องทุ่งหนึ่งเนาะอยากให้มันแล้วเบิดเพราะว่ามันไกลเนาะ มันก็ไปมาก็ยากเนาะพี่น้อง คนงานก็หลายเนาะพี่น้อง คือว่าแล้วเนาะไผก็แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหลายคนเลยเพิ่นแล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ หลายคน ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวไปฮอดพี่แล้วเนาะพี่น้องก็ เกือบสิแล้วแหละพี่น้องจักว่าสิแล้วตอนเที่ยงเนาะสนุกก็ยังบ่ฮู้เนาะผู้ ก็เกี่ยวได้หลายเด้อพี่น้องผู้ ลงไปเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเพราะว่าคนหลายเนาะ มาตั้งสามสิบสองคนพี่น้องเพราะว่าสนุกเอาซาวเนาะเขามาเกินสิบสองคนกะสนุกบ่ได้ให้เขากลับเนาะพี่น้องกะอีต้นเขาอะไรพี่น้องเขาอยากมาสอยเนาะอีต้นเขาอย่างไกลเนาะสนุกก็เลยจำเป็นเอาพี่น้องเอ้ยพวก ก็หลายเนาะพอสมควรเนี่ยพี่น้องจากให้มันแล้ววันนี้เนาะ ก็น่าคือคือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าคอเขาว่าให้แล้วตอนเที่ยงนี่เนาะ แหละ สนุกกะ พาขึ้นเที่ยงพุ่นแหละพี่น้องมานี่สิพาขึ้นไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะ ไปเห็ดกินให้คนงานกินก่อน งานสนุกกันหลายพอสมควรพี่น้อง ขึ้นเห็ดกินเห็ดยำก่อนบ้านนี่ นี่ก็สิเป็นอีพอเพิ่นเนาะพี่น้องครัวเป็ด <laughs> กับคนงานเนาะ ดังไฟพี่น้องเฮ็ดกินให้คนงานกินอะไรพี่น้อง พูดละ ไปเบิ่งตอนขึ้นตอนเที่ยงพูดแล้วเนาะพี่น้องบ้านนี้ ตอนนี้ก็สนุกเอาเป็ดใส่หม้อแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดเต็มหม้อเลย เป็ดสองโตพี่น้อง สนุกกับสิตามหมหุงอีกเนาะ เต็มหม้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่ดอก พี่น้องเอ้ยผู้ สิแล้วเลยพี่น้องผู้ น่าสนุกเนาะเพราะว่าคนสามสิบสองคนพี่น้องเอ้ยผู้ หน้าก็แถวนั้นแหละเนาะพี่น้องพี่พี่ โอ้แล้วพี่น้องเอ้ยสิเพิ่นเฮ็ดให้สนุกเนาะ มื้ออื่นสนุกก็สิกู้แล้วก็สิเอารถปั่นเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง สิไปซ้ำแจนี่ให้เนาะ คนหลายเนาะพี่น้อง ถุงหนึ่งเลยมันนี่เขาเฮ็ดให้ พี่น้องตั้งแต่พูดแหละเนาะมา โอ้โอ้ กะ แล้วพี่น้องเอ้ย นี่กะเนาะพี่น้องเพิ่นกะสีแล้วตอนเที่ยงนี่แหละพี่น้องผู้คนงานเนาะ คนงานสนุกกะ ผู้เพิ่นมาซอยอะไรเนาะพี่น้องเต็มอยู่เนาะ สนุกก็ขอบมุขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นมาซอยสนุกมื้อนี้ พุ่นแหละพี่น้องไปพ้อกันอยู่ภาคข่าวพุ่นแหละเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง ค่ะเพิ่นขึ้นมากินข้าวเที่ยงกะ อาหารก็บ่อยากเพียงพอปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าคนหลายเนาะ
บ่บ่เบิดของกินน่ะข้าว
โอ้ โอ้ตากะบาบ ทางกินตำหงทางกินตำหง เพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องคนก็หลายพอสมควรอยู่เนาะ ของกินบ่เพียงพอพี่น้อง <laughs> สนุกก็ขอโทษเนาะ ก็จะมีสองบ่อนเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นเที่ยงนาน้อยแหละพี่น้อง ในเที่ยงนาน้อยก็มีอีกบ่อนหนึ่งพี่น้อง เพราะว่า พื้นที่บ่เพียงพอเนาะ เพราะว่าหน้ากะเที่ยงกับเที่ยงห่างเนาะพี่น้องที่พอเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องข้าวสนุกก็ได้ แล้วไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องบ้านนี้ ยังแต่กู้เนาะพี่น้องยังแต่คนอะไรพี่น้องกับประมาณมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละเนาะสนุกก็สิมากู้ แล้วก็สีมัน เอารถมาสีเลยเนาะพี่น้องเอารถมาปั่นเลยแหละ สนุกก็แล้วแล้วพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องกินต้มเป็ดแล้วแล้วสนุกก็สิมาเฮ็ดกินต่ออีกเนาะเพราะว่าต้มเป็ดเบิดพี่น้อง สนุกกะมื้อนี้ได้อาหารดีพี่น้อง สนุกสิมาซุปน่องงัวเนาะ ว่างัวสนุกได้ลูกเนาะพี่น้องมาเช้านี่ มาซุปน่องงัวพี่น้อง น้องชายเพิ่นต้มไว้แล้วแล้วเนาะพี่น้องสนุกก็สิมาซุปบาด น่องงัวแซ่บๆพี่น้อง สิซอยหมักกะซามันพี่น้อง มันเด้อเนาะไฟอยากอะ อยากน้องงัวพี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะ กกล้วย ของแซ่บ อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ย สนุกหมักด้วยเนาะน้องวัวบางคนเพิ่นก็สิบ่กินดอกเนาะพี่น้องน้องวัว อืม มันก็ช้ามัน เปื่อยเลยพี่น้อง ของแซ่บเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ย ของแซ่บสำได้นี่ได้ มาเด้อพี่น้องไปยางสนุกเนาะพี่แหละอยู่หน้าพี่แหละพี่น้อง งัวก็ได้ตัวแม่ตัวอะนะได้ลูกก็ได้ตัวเทิกเนาะพี่น้อง ได้มาเศร้าเนี่ยเนาะ ว่าเลย เปลี่ยน ตัวนี้ก็สิเบิดแล้วพี่น้อง
มีน้ำไปให้ง่วงเนี่ยเจ้า
กะไปเบิ่งไปชมตอนปรุงพุ่นแหละพี่น้องพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้สนุกก็สิซอยผักเนาะพี่น้อง ซอยผักใส่ซุปน่องงัวเนาะ ซอยผักเสริม ใช่พี่ ขัว ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งสนุกสิชิม อืม อ่าแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้เสียแห่งใจให้สนุกเด้อได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง สนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่ เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากเงินมาจ้างคนเกี่ยวข้าวให้สนุกเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สนุกก็สิพาไปหาอีพ่ออีพ่อของสนุกเนาะพี่น้อง ดีใจบ่พอที่แล้วเลย
เออดีใจหลายๆ
ดีใจเพิ่นว่าดีใจ
ขอบมุกขอบใจหลาย
เพิ่นว่าขอมกขอบใจหลายๆเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้จ้างเกี่ยวข้าวอะไรพ่อแม่พี่น้อง มีหยังสิบอกเพิ่นบ่พอ
ๆเออก็ให้กว้างให้กว้าง ให้มันให้ยืนเด้อโรคโควิดก็หายใกล้
อืม
อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพเข้มแข็ง มันยืนมันยืนอ่า ขอบใจหลายๆเด้อ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกสิกรจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเกี่ยวข้าวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินน้องงัวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสนุกกสิกรตัวลาเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี